ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPugKUNGนะครับ ก็วันนี้จะไม่ใช่คลิปยิง ยิงลงแรงอะไรนะ แต่จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการแนะนำ วิธีการหาความไว นะครับ ซึ่งความไวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายไปทีละแบบนะครับ ก็เพื่อนๆบางคนก็จะชอบถามผมนะครับขอความไว ขอความไวหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยนะ การที่เอาความไวคนอื่นไปอะยังไงคุณก็ยิงไม่เข้ามือ เท่ากับที่คุณ หาความไวให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมา ช่วยแนะนำก็แล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนๆจะต้อง ปรับอย่างไร โอเคก่อนอื่นเลยผมจะมาแนะนำความไวนะครับ มีอยู่กี่แบบ มีอยู่ เอ่อ กี่แบบวะ เออมีอยู่สองรูปแบบนะครับ คือหนึ่ง ที่มันเขียนว่าความไวกล้อง อันนี้คือแต่มันไม่ได้เขียนนะครับว่าเป็นความไวอะไร ผมจะอธิบายสั้นๆก็คือ ความไวขณะที่เรายังไม่ได้กดยิง อ่า เก็ตไหมครับก็คือนี่ที่เราเลื่อนนี่ คือเราไม่ได้กดยิงมันจะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่สอง ความไว ความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็ง อ่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือ ความไวที่เรากดยิงแล้ว อาทิเช่นอย่างนี้จะดูนะ นี่มันจะประมาณนี้ มันจะแยกกันนะครับ ซึ่งก็จะมีหมวดหมู่แยกมาอีกนะครับคือ มีไจโร นะครับมีไจโรด้วย พอมาไจโรนี่ก็คือจะแยกออกมาอีกนะครับ แต่ วันนี้ ผมจะมาทำวิธีการ แนะนำความไวแบบไม่ใช้ไจโรก่อนนะครับเอาไว้
Okay.
ถ้าคลิป ไม่ยาวมากผมจะแนะนำ ความไวไจโรนะ แต่ถ้ามันยาวเกินไปก็จะขอเอาเป็น อี พี หน้าก็แล้วกัน โอเค อันดับแรกเลยเรามาปิด gyroscope ก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนวะ อืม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  เอาอยู่ไหนเนี่ย ไจโรอ่ะอยู่นี่ของผมเป็นเปิดตลอดนะผมจะปิดไว้ เพื่อที่จะ ทดลองทดสอบนะครับ อันดับแรกเลยเรามาดู ความไวนะครับไม่ได้ใช้ไจโร อันแรกคือ ที พี พี แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งนะครับอันนี้คืออะไรก็คือเนี่ยที่เรายืนอยู่นี่เขาเรียกว่า ที พี พี นะครับ แล้วก็เราก็จะใช้นิ้วของเราเลื่อน ผมก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้มีกล้องตัวหนึ่งเอาไว้ถ่ายมือนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังใช้นิ้วโป้งในการเลื่อนด้านขวา ของจออยู่นะ เอางี้ดีกว่า ผมจะรีเซ็ตความไวทั้งหมดเลย จะปรับใหม่ให้เพื่อนๆดู แต่ก่อนอื่นเลย ขอแคปไว้ก่อนนะครับ ครับ โอเค อันที่สอง ส่วนความไวกล้องอิสระนี่ ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ คุณเห็นลูกตาไหม นั่นแหละ กล้องอิสระ โอเค มาเริ่มกันเลย ผมจะไปรีเซ็ตแล้วนะ คุณเห็นด้านบนไหม เนี่ย มีตาม การหมดเองนี่จะเป็นของผมครับ ผมจะเริ่มจากนี่ก็แล้วกันเริ่มต้นนะครับ ไปเริ่มจากความไวกล้อง ที พี ก่อนเลยก็แล้วกันนะ เราจะ รู้ได้อย่างไรว่ามันไวเกินไปหรือมันช้าเกินไป อันนี้เป็น ความรู้สึกส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็คือ ถ้าเราเลื่อนไปแล้วมันเลย แบบนี้ อันนี้สำหรับผมแล้วมันไวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราปรับลง ผมแนะนำ เลื่อนลงสักทีละสิบหน่วยนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ โอเค ไปไปไหม มันอยู่ที่ feeling เรานะครับ หนึ่ง โอ้โห ไวไป สอง สาม สี่ อันนี้ถือว่าไวไป ปรับลดลงหน่อย นะครับ ไวไปมากเลย เมื่อกี้ เอาสักสิบห้าหน่วยก็แล้วกัน ก็จะมีข้อดีนะครับ ถ้าเราหาเองก็คือเรา ก็จะได้รู้ feeling การชัด เพราะว่าแต่ละคน มี เขาเรียกว่าอะไร นิสัย อ่ะ พฤติกรรมนะครับ ไม่เหมือนกัน บางคนนิ้วหนัก ลงนิ้วน้ำหนักเบา น้ำหนักเยอะเกินไปนะครับ อยู่ที่โทรศัพท์ด้วยนะ บางทีแบบมีเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ต้องไปตั้งใหม่นะครับ ก็เอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางได้นะ โอเค มาทีละตัวเลยนะเลื่อนไปอย่างงี้ ไม่ต้องเล็งหัวก็ได้นะ เอากลางๆเป้านะครับ อ่ะ อันนี้ก็ ไม่เยอะแล้วนะ หลุด หลุดไม่เยอะแล้ว แต่ก็ยังหลุดอยู่ ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้ เล่นความไว แบบใช้นิ้วนะ คือ อ่า ผมเปิดไจโรนะครับ แล้วก็จะพอเป็นไกด์ไลน์ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ย ก็โอเคแล้วขาดไปนิดนึง ขาดนิดนึง ผมเพิ่มหน่อยนะ หก เจ็ด แปดแล้วกัน โอเค ปึ๊บ เนี่ย มันจะอยู่ใกล้เคียงนะครับ ไม่ต้องเป๊ะอะไรมากมายนะ เพราะว่าเกมมันมีระบบดูดกระสุนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งว่า มันดูดมากดูดน้อยขนาดไหนนะ โอเค โอ้ย ก็เลยไปเยอะชิบหายอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยเลื่อนตามนี้ก็ได้ เออ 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 โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ บุคคลที่สามนะ มาต่อไป เอฟ พี พี เอฟ พี พี คืออะไร นี่ครับ First Person Shooting เนี่ย ส่วนตัวแล้ว ผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะ เลื่อนไปตามเป้านะครับ ผมจะเลื่อนไปตรง ยี่สิบห้า เมตรนะ ปึ๊บ มั่วแล้ว เลย <laughs> แสดงว่าไวไป ลดลงหน่อย ที่จริงให้มันเท่ากับบุคคลที่สามก็ได้นะ ลองดู นี่ผมจะเลื่อนไป ยี่สิบห้า ครับ อ่ะ สิบห้า อ่ะ เห็นไหม ของพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าปรับแล้ว ทุกท่านจะเข้ามือเลยนะ ต้องฝึกฝนด้วยนะครับ ฝึกฝนจนชำนาญ ผมบอกไม่ได้หรอกครับว่าทุกท่านจะชำนาญในเวลาไหนนะ อ่ะ เห็นไหม เลื่อนไปเริ่มเข้าแล้ว เลื่อนนี้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกัน อย่าให้เสียเวลากันมากไป ผ่าน เอฟ พี พี ไปแล้ว มา Red Dot บ้าง โอ้ย Red Dot คืออะไร นี่ครับ ต้องย้ำก่อนว่าผมไม่ได้เปิดเจโรนะตอนนี้ อันนี้คือ Red Dot ทุกท่านก็ทับเป้าแล้วก็เลื่อนไป ปึ๊บ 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 สำหรับผมนะ ตอนนี้คือไว ไวเกินไป <coughs> ขออภัยครับ ปรับลงสักห้าหน่วย เพราะว่าไม่ได้ไวเยอะมากนะครับ มา ช้าไปไหม เร็วไปไหม ก็อยู่ที่ feeling การทัชนะครับ สำหรับผมมันยังไวอยู่อ่ะ เอาทดสอบกับอันนี้แล้วกัน ลากทันหรือเปล่า ทดสอบ แต่มันก็ต้องไปปรับเลื่อนไอ้นี่อีกนะครับ การยิง เดี๋ยวดูทีละขั้นตอนนะ อันนี้คือตอนไม่ได้เล็งนะ มันจะช่วยอะไรก็คือเราจะขึ้นเป้าได้แม่นนะครับ คือเราไปนี้สะบัดเป้าไปปุ๊บ ปึ๊บ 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 อย่างนี้นะครับ นี่ เป็นการทาบเป้านะ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าไวเกินไปใช้ไปก็เพื่อนๆก็สามารถจะไปปรับเพิ่มกันได้ด้วยตัวเองเลย จะได้ไม่ต้องไปขอความไวนักแข่งนักขึงอะไร ปรับเองดีกว่านะครับ คุณเอาความไวของเขามาใช่ว่าคุณจะยิงได้แบบเขานะครับ ก็อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ที่หนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะความช่ำชองอะไรมากมายนะ แต่ก็พอแนะนำได้นะครับสำหรับมือใหม่ แต่ใครที่ เป็นมือโปรแล้วหรือ เป็นแล้วก็เข้ามาแนะนำ เพื่อนๆในช่องนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ red dot ลืมไป โทษที เพลินไปหน่อย โอ้เลย อันนี้ถือว่าไวไปนะครับผม ถ้าไวไปทำไง ลดลง อ่ะลดลงห้าหน่วยละกันครับผมปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เริ่มจากช้าๆก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่การ อ่า อ่าเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้ลั่นปืนออกไปนะ เดี๋ยวเราต้องมาตัดสินกันอีกทีตอนลั่นลั่นไกล ปึ๊บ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 เฮ้ยแต่ตัวตรงนู้น ปึ๊บ โอ้ยช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แถวบ้านผมฝนตกนะ อ่าเริ่มจากช้าๆนะครับ ไม่ต้องไวมาก เรายังไม่ใช่มือโปรนะครับ พอเริ่มคล่องแล้วก็ จับจุดได้ก็ ปึ๊บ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  ทำไมผมมันไวไปวะ ขอทีขอทีเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับ ลงสักห้าหน่วย แนะนำทีละห้าหน่วยสิบหน่วยไม่ต้องลงเยอะมาก แต่ถ้ามันขาดเยอะหรือเกินเยอะก็ อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ อ่าอันนี้เห็นไหม ไม่ขาดเยอะเราขาดเยอะก็เลื่อนเลื่อนใส่เอา แต่ผมไม่เป็นคนที่ใช้ไจโรนะครับ ก็จะไม่ชินกับ การใช้นิ้วสักเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ งงๆไหมไม่งงหรอกเนาะ โอเคผมก็จะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจได้มากที่สุดนะครับ แต่มันก็ต้องใช้เวลานะ อันนี้ผมก็บอกเลยว่าเป็นการผมนับหนึ่งเลยเนี่ยการไม่ใช้เจโรเนี่ย <laughs> เพราะส่วนใหญ่ผมใช้เจโรเล่นนะครับ โอเคเห็นไหม เริ่มเข้าเป้าแล้ว ประมาณนี้ก็แล้วกัน คูณสองก็ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยใช้นะไปคูณสาม กันเลยก็ได้ นี่ผ่านคูณสามนะครับ เฮ้ยคูณสามโอเค คูณสามโอเค ไม่เลยเยอะ ถ้าเลยเยอะเราทำไง ปรับลง ไม่ถึงปรับขึ้น เพราะว่าหน้าจอโทรศัพท์เรา ไม่ได้ใหญ่เท่า iPad นะ บางทีก็ต้องหาความไวดีๆนิดนึง ส่วนใหญ่คนก็จะนิยมใช้ไจโรกันนะครับ คนเล่นในมือถือนะ เพราะว่ามัน พื้นที่การลากอะไรมันเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับ โอเคผมไม่ปรับแล้วกันคูณสาม เอาเป็นว่าคูณสามคูณสี่คูณหกคูณแปด ปรับเหมือนกัน เราข้ามไปที่ตรงนี้เลยก็ได้นะ อันที่สองคือความไวขณะยิง นะครับ คือเรากดยิงนี่ก็คือความไวจะถูก สับโหมดมาเป็นอันที่สองแล้วนะ ผมจะนี่แนะนำเลย ปรืด อ่ะเห็นไหม นี่คือใช้นิ้วในการลากนะครับ ที พี พี ก็ไม่มีอะไรมากนะบุคคลที่สาม แต่ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับทุกคน ทุกคนจะ ปรับให้นิ่งขึ้นอะไรยังไง ยิงตรงนี้ครับ โอ้ โห อันนี้ไวเกินนะสำหรับผม ไปดูที่ความไว ขณะยิงนะครับ Red Dot เท่าไหร่ ห้าสิบ ลองสักสี่สิบแล้วกัน ทุกคนยิงจะมีอาการส่ายหมดนะครับ แต่ ใครยิงก็ส่ายนะ แต่ ดอกจันไว้เลยนะครับ อย่าให้มันดีด อ่า ซึ่งนี่ก็เป็นกิฟกิฟตรงก็ช่วยได้ดีครับ แต่มันส่ายอยู่แล้วครับ ส่ายเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่าให้ดีด อันนี้ก็ได้ ยิง คุณยิงตรงเนี้ย อย่าให้มันขึ้นเลยหัวไปมาก ก็ถือว่าคุณยิง ไม่ดีดแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ลองเป้าใหญ่ โอ้มีดีด ก็ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ชำนาญ การไม่เปิดไจโรนะเพื่อนๆ ใช้เวลานะครับ อ่า โอเค เห็นไหม เริ่มเกาะกลุ่มแล้ว ว่าไวไปนะ ไวไปมากนะครับ ผมขอลดลงเหลือสามสิบเลย ดูนะครับ เพราะว่าผมยังสามารถกดลงได้อยู่ อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนแม็ก ยิงไม่โดน ตั้งสติ ยิงตัวนัดหนึ่งช่างมันเถอะ นะครับโฟกัสไปที่หัว มาดูว่าความไวครับนี่คุณสามารถ transfer ได้ไหม transfer อย่างนี้ครับเพื่อ transfer เล็งกลางเป้าก็ได้ครับไม่ต้องเล็งหัว ก็อยากให้มันดีดนะ <coughs> โอ้ขออภัยครับ ก็อาจจะ ขัดตากับพวกเซียน ใช้นิ้วทั้งหลายนะครับ แต่นี้ผมก็แนะนำเบื้องต้นนะการหาความไว นะประมาณนี้นะครับ Red dot พยายามฝึก transfer นะ พยายามฝึกเปลี่ยนเป้าสองเป้ามาอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ต้องถึงกับปรืดแล้วลากมาอย่างนี้ได้นะ ฝึกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บเลื่อน เลื่อน เลื่อน อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกัน red dot ส่วนต่อไป คูณสองไม่เอาเหมือนเดิม ไปที่คูณสามเลยนะครับ ตัวไฮไลท์เลยนะ ตะขบ ก็ขออภัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่ แบตไอแบตเตอรี่หมดนะ เดี๋ยวผมลดเสียงนี้ลงก่อน แบตไมค์หมดนะครับเมื่อกี้ ถึงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปปิดไจโรก่อนนะ โอเคเมื่อกี้ถึงคูณสามใช่ไหมครับ มาดูกันเลย ผมแนะนำให้เป็นยืนยิงนะ สถานการณ์จริงเราจะยืนยิงก็ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ถือว่ายังช้าไปนะ เอ้ยช้าไปก็ต้องเพิ่มสิ อ่า พยายามให้กระสุนมันเกาะกลุ่มกันนะครับ ไม่ให้ดีดเป็นม้านะ ของแต่ง ตัวนี้ผมใส่กิฟแดงอยู่นะ นี่ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมเป็นคนที่เล่นความไวค่อนข้างช้านะ เพราะว่ามันจะละเอียดกว่ากันเยอะนะครับ นี่ สำหรับผมถือว่าโอเคแล้วนะ ประมาณนี้ แต่ถ้ามันยังเพื่อนๆว่ามันยังช้าไปยังดึงไม่ให้ลงก็ เพิ่มความไวไปอีกนะครับ สาม สี่ ห้า สาม สี่ แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนเอ่อมีความไวที่มากเกินไปมันก็จะแลกมาด้วย คือเป้ามันจะส่ายนะครับ มันอาจจะควบคุมแรงถีบ ได้จริงนะ อาจจะไม่ถีบขึ้นฟ้าแต่มันเป้ามันจะส่ายมากนะครับ เห็นไหมมันจะส่ายซ้ายขวาค่อนข้างเยอะนะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าชอบให้มันนิ่งแบบว่าแนวตรงก็กดน้อยๆใช่ไหมลากลงน้อยๆก็ เอาความไวเยอะๆก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็น เป็นประเภทที่ว่าใช้ iPad นะ พื้นที่ลากจอมันค่อนข้างเยอะก็เอาความไวน้อยๆมันจะละเอียดมากนะครับ นี่เมื่อเมื่อสักครู่ อัดไปต้องเยอะแล้วนะ ลืมกดไอ้นี่ไมค์หมด ไมค์หมดแบต ไมค์แบตหมด ได้มาอัดใหม่เลยนะเนี่ยเพื่อนๆลองเป้าระยะไกลดูนะครับ ก็อาจจะไม่โดนเลยนะ เพราะว่าอันนี้ ผมไม่ค่อยได้ฝึก ใช้นิ้วนะ ฟังดูแปลกๆไหม ก็คือนะครับ ถ้าใครใช้นิ้วอยู่แล้วก็อาจจะง่ายกว่านี้นะ โอเค ผมถือว่าโอเคแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยืนนะ ลองนั่งดู อ่า มันจะประมาณนี้ ส่วนในสนามจริงนะครับ ในโรงแรงมันก็จะมีระบบช่วยดูดกระสุนนะ อย่างเงี้ย มันจะให้เรายิงง่ายมากขึ้นนะครับ ในแรง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับคูณสาม ส่วนตัวผมนั้นจะสเปรย์มาแค่คูณสามนะ คูณสี่ผมจะไม่ค่อยสเปรย์แล้วผมจะเล่นสไน แต่ก็จะลองลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไวอยู่นะ ก็ยังช้าอยู่นะครับ ยังช้าไปนิดนึงนะ คูณสามก็สามารถเพิ่มได้อีกนะครับ เมื่อกี้ผมว่ายังก็ยังช้าไป อ่ะ โอเคละ สำหรับคูณสี่ ดีดมาก ก็คือปรับปุ๊บ เพื่อนๆปรับปั๊บจะมาแบบใช้ตอนนั้นเลยก็ มันก็ไม่ได้นะครับ เพื่อนก็จะต้องมาฝึก ฝึกฝนบ่อยๆด้วยนะ ฝึกฝนในสนามซ้อมแบบนี้นะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ ต่อให้คุณไปเอาความไวของ จี ไนน์ ความไวของ โทนี่เค มา คุณก็ยิงไม่ได้แบบเขานะครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ โอ้โห ไม่โดนสักนัด แต่มันไกลครับ มัน control ค่อนข้างยาก ถ้า snipe นี่ก็อาจจะง่ายกว่านี้นะ โอเค คูณสี่ก็ประมาณนี้แล้วกัน การหาความไวของคูณสี่ ลอง transfer เล่นก็ได้นี่ ลองเลื่อนตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆเอาอยู่แล้วก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้ามันเร็วเกินไปก็ปรับลดลง ช้าเกินไปก็ปรับขึ้น ไม่มีอะไรมากครับ คูณหกก็ไม่น่าจะได้ใช้นะ การสเปรย์ ถ้าเพื่อนๆใช้ก็ ไปปรับเอาครับ ปรับให้เพื่อนๆดูได้นะ เมื่อกี้ผมว่าช้าไป เฮ้ย ถูกอันป่ะเนี่ย ถูกแล้วมั้ง อันนี้ก็ไวไป แต่เมื่อกี้ก็โอเคแล้วนะครับ พื้นที่โทรศัพท์ผมมันมันน้อยอ่ะ ลากลงแป๊บเดียวมันก็ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันลดลงได้อีกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทริคการ หาความไวในการสเปรย์นะครับ ถ้าคนใช้ iPad มันก็จะได้เปรียบตรงนี้นะ สำหรับคนไม่ได้ใช้เจโรนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกัน คลิปยาวไหม ยาวไปแล้ว เอาไว้ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยในช่วงนี้นะ ก็ส่วนตัวผมเองมีงานประจำด้วย ประจวบเหมาะกับแบบเวลาในการทำคลิปมันไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงกันน่ะ ผมก็จะหาเวลาว่างมาทำให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันบ่อยๆนะครับ โอเค เอาไว้ อี พี หน้าผมจะไปทำแบบความไวไจโรนะ ซึ่งเป็นความไวที่ผมถนัดและเพื่อนๆทุกคนอาจจะชอบนะครับ อุ้ย แบตหมด <laughs> คือจะหมดทั้งไมค์ทั้งโทรศัพท์เลยใช่ไหม ก็เพื่อนๆหาความไวที่เหมาะกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ไปฝึกฝนบ่อยๆนะครับ หมั่นมาลงสนามซ้อมแบบนี้นะ ว่างๆก็มาซ้อมบ่อยๆนะครับ โรนัลโดไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ฝึกฟุตบอลนะ โอเค แหม มีทิ้งคำคมด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ จะเป็นคลิปวิดีโอความไวการใช้ไจโรสโคปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย